คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกกันไปนะคะว่าเรื่องราวของสุขภาพเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆ หลายคนมองข้ามการทานผักการกินผักค่ะ วันนี้ประโยชน์ของผักมีมากมายจริงๆ และวันนี้การกินผักจะเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น วันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากสองสาวค่ะ ที่จะมาพูดคุยเรื่องของประสบการณ์ตัวเอง แนะวิธีการนะคะในการรับประทานผักให้ง่ายขึ้นด้วย ท่านแรกนะคะ คุณเนสค่ะ คุณหทัยรัตน์สงวนศักดิ์ชัยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะคะ น้องเล็กนางแบบค่ะ คุณณฐอรศรีแก้วทุมค่ะ ทั้งสองท่านอยู่กับเราตรงนี้แล้วค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับสวัส
ค่ะ
ะ
ดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้
ครับสวัสดี
ะ
ชมด้วยค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ เริ่มต้นนี่คุณเนสก่อนเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ
มีปัญหามาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ต้องต้องเล่าก่อนว่าจริงๆ
ค่ะ
ส่วนตัวเป็นคนไม่ชอบกินผัก
น่ะ
อืม
แต่กว่าเราจะรู้ตัวว่ามันเกิดอะไรกับเราเนี่ยก็สายเกินไป
ครับ
ยังไงคะ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแต่ว่านี้อยากจะพูดถึงโลกปัจจุบันนี้ก่อน
อ่า
ถามว่าทำไมเราถึงต้องมานั่งกังวลกันว่าเราควรจำเป็นจะต้องกินผักหรือผลไม้
อืม
สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเพราะอะไร ถ้าคุณมองไปรอบตัวตอนนี้โลกเป็นยังไง
อืม
อืม
น่ากลัวมาก คือไม่ว่าจะเป็นอากาศที่แปรเปลี่ยน
ค่ะ
นะคะหรือจะเป็น
ใช่ครับ
พี เอ็ม สองจุดห้า จะเป็นเรื่องของโควิด สิบเก้า
อืม
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเน็ตบอกเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเราสามารถดูแลจากตัวเอง
อืม
ทำให้ภูมิต้านทานของตัวเองดีขึ้น
ครับ
ซึ่งหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าก็รู้อยู่แหละออกกำลังกายนอนพักผ่อนให้เพียงพอ
อืม
อืม
กินผักผลไม้กินอาหารครบห้าหมู่แต่ถ้ามองในชีวิตประจำวันเนี่ยเชื่อว่าหลายคนทำไม่ได้นะ
ครับ
อืม
ทีนี้ทำไม่ได้เกิดอะไรขึ้นอย่างตัวเนสเนี่ยชัดๆเลยถ้าให้เนสมานั่งมองว่าเนสกินผักผลไม้หนึ่งวันเนี่ยมีหรือเปล่า
อืม
บางมื้อคือเราตกใจ
อืม
ค่ะ
ข้าวขาหมู
อืม
คือไม่มีผักเลยอะ
ไม่มีผักเลยสักชิ้นเดียวด้วยซ้ำ
ถูก เพราะอะไรเพราะว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นเหมือนกับสิ่งที่ติดเรามาตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
คือเนสเคยเจอตอนเด็กเนสเคยเจอคะน้าที่มันขมมาก
ครับ
อ่า
แล้วเราก็รู้สึกไม่ชอบ
อืม
ภาพจำภาพจำ
ไม่ชอบสิ่งนี้ใช่ไม่ชอบสิ่งที่เป็นเขียวๆ
อืม
ครับ
ส่งผลมาถึงตอนโตเราก็จะเขี่ยๆออก
อืม
อืม
คือเลือกไม่กินไม่กินทีนี้เนี่ยก็เริ่มแบบส่งผลกับเรามาเรื่อยๆเริ่มจากอาการท้องผูกแล้ว
ค่ะ อ่า
ครับ
ก็จะมีแบบ สามสี่ วันไม่ถ่าย
อืม
ไม่ถ่ายเสร็จเกิดอะไรผิวก็เริ่มหมอง
อืม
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 แล้วก็โตมาเรื่อยๆเนี่ยเราเริ่มมีอาการป่วยเยอะขึ้น
อืม
สังเกตง่ายเลยคือล่าสุดค่ะนี่เป็นภูมิแพ้หนักเพราะว่าด้วยความที่เราทำงานในวงการเราก็จะนอนพักผ่อนไม่เพียงพอนู่นนี่ทำงานหนักเสร็จปุ๊บมันก็เริ่มมีผลเจอฝุ่นนิดนึงเจออากาศเปลี่ยนนิดนึงเรามีภูมิแพ้
ค่ะ อ๋อ
ก็จามจามจนมันส่งผลกับงานด้วย
อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็หน้าตาเราก็หมองทุกอย่างคือมันแย่ไปหมด
โอ้ คือเวลา
อืม
ทีนี้
ที่แบบเป็นภูมิแพ้ผื่นขึ้นทีทรมาน
ถูก
แล้วมัน
มากๆนะ
นั่นไง
เป็นโรครำคาญนะ
ทรมานมาก
ใช่แล้วด้วยความที่เราต้องใช้เสียงมันก็จะมีการจามหรือแบบ
อืม
ครับ
นึกออกไหมคะ
อ่าเสียงอูดอู้อีก
ค่ะ
ตลอดเวลา
เสียงไม่ดีอีก
ใช่แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าปล่อยไว้อย่างเงี้ยภูมิแพ้เราเนี่ยมันจะมากขึ้นแล้วมันจะไม่โอเคแน่
ครับ
อืม
อืม
ทีนี้เนสเนี่ยด้วยความที่เราก็พยายามจะกินแต่มันก็ไม่ได้ไง
เออ
คือไม่เพียงพอหรือแม้กระทั่งบางคนที่กินเนี่ยลองนึกภาพนะคุณกินผักรู้ได้ยังไงว่าผักที่คุณกินเนี่ยมีสารเคมีหรือเปล่า
โอ้โฮอันนี้
เออ
ปลอดไหมปลอดไหม
มอง
อืม
ใช่
มองไม่เห็นด้วย
มองไม่เห็นอันนั้นน่ากลัวเราหยิบกิน
อืม
ครับ
เข้าไปแล้วสารเคมีก็เข้าไปในร่างกาย
เออ
หรือแม้กระทั่งการกินผักของคุณเนี่ยหนึ่งวันกินเพียงพอหรือเปล่าต้องกินเยอะมาก
เออ
อืม
คือต้องกินผักผลไม้ที่มั่นใจว่าปลอดสารพิษแล้วต้องในปริมาณที่เยอะ
แล้ว
ค่ะ
ประเด็นคือไม่ใช่กินผักแค่สีเดียวไงผักมีตั้งหลายสีก็
ค่ะ ใช่ ถูก
อืม
ควรจะต้องกินให้ครบทุกสีด้วยในแต่ละมื้อแต่ละวันซึ่งแน่นอนว่าหลายๆคนคงกินแค่สีเขียวเน้นสีเขียว
ใช่ ถูก
อืม
ไว้ก่อนผักต้องสีเขียว
อ่ะ
แล้วนี่เขาไม่กินเลยไง
ไม่กินไงใช่
เขาจะมาเลือกสีอีกยากเลยนะ
ประเด็นคือ
ไม่ได้
เนี่ย
ปัญหาปัญหา
ไม่ได้
เออ
ที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงหลายๆคนคือ
ค่ะ
ทานผักไม่ได้
ใช
อืม
ผ่ลไม้ไม่ต้องพูดถึงบางคนไม่ทานเลยด้วยซ้ำ
ถูกต้อง
ใช่แล้วคุณเนททำยังไงอ่ะอย่าง
โอ้โหยาก
คือก็อย่างที่บอกค่ะว่าด้วยด้วยความโชคดีเรามีเพื่อนคนหนึ่งที่นางอะอยู่ญี่ปุ่น
นั้นอ่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วนางก็บอกแกแกตอนนี้มันมีนวัตกรรมหนึ่งเกิดขึ้น
อ้าว
อืม
นวัตกรรมนี้เป็นนวัตกรรมที่เขารวมผักผลไม้กว่า หกสิบ ชนิด
โอ้
ซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงเหรอ
อืม
โห
ถ้ามันตอบโจทย์คือทานง่าย
อืม
ไม่มีรสชาติเขียวอี แล้วก็ที่สำคัญคือช่วยเราให้เราสุขภาพแข็งแรงได้
ครับ
เออ
เรายอม
อืม
เรายอมเนาะ
ซึ่งเน็ตบอกเลยว่าตอนแรกที่เราได้ยินเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันจะโอเคไหมแต่คุณผู้ชมดูนะคะว่าตัวนี้คือ
อืม
LAPOVO
ค่ะ
อืม
เป็นนวัตกรรมนะคะที่เรามีการันตีโดยการนี่ Made in Japan
อ่า
ครับ
ก็คือมาจากญี่ปุ่นแบบนี้เลยเป็น
ค่ะ
อืม
แพ็กเกจแบบนี้ทั้งหมดที่สำคัญเลยเนี่ยต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เรามีจำหน่ายหลาย ๆ ที่นะคะ เดี๋ยวเราจะบอกกันว่าที่ไหนบ้าง
ค่ะ อืม
ครับ
ในเมืองไทยตอนนี้หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเคยได้ยินชื่อ
ค่ะ
อืม
ถามว่าใน LAPOVO เนี้ยมีอะไรบ้าง
ค่ะ
ครับ
ผักผลไม้กว่า หกสิบ ชนิดที่อยู่ในนี้
อืม
อืม
โอ้โห มีเยอะ
อะไรบ้างอะ
เน็ตขอยกตัวอย่างคร่าวๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดเจีย อาซาฮีนะคะ
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นเบอร์รี่ สาหร่ายเคลนะคะ สาหร่ายฮิกิจิ สาหร่ายโนริขิงขมิ้นชัน ถั่วแระญี่ปุ่น รำข้าว ข้าวกล้อง ข้าวฟ่าง ลูกเดือยคะน้าบัวหิมะ
เยอะเยอะเยอะ
โอ้
อุ้ยมันมัน
เยอะเยอะ
โห
เยอะมาก
อืม
เยอะมาก
คือบอกเลยว่าถ้ามาอยู่ในหนึ่งจานไม่พอ
ครับ
อืม
คือใส่จานนี่คือล้น
คือต้องเรียกว่าเป็นกะละมังดีกว่าถ้าจะกิน
ใช่
จริง
เนาะ
ขนาดนี้
แต่เราสกัดนะคะมาอยู่ในนี้มี
อืม
superfood นะคะถึง ยี่สิบเอ็ด ชนิด
โอ้โห
โอ้โฮ
ซึ่งตรงนี้แนะนำโดยสมาคมผู้เชี่ยวชาญด้าน superfood
ค่ะ
ครับ
หมายความว่าอะไร คือในนี้เนี่ยจะมีเรียกว่าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
อืม
อืม
ช่วยให้ร่างกายของเรามีภูมิแล้วก็แข็งแรง
ค่ะ
อืม
แล้วก็ยังมีเพิ่มเติมเป็นส่วนผสมของธัญพืช multigrain โกจิอีก เจ็ดชนิดนะ
อืมโอ้ยใส่
โอ
แล้วก็
้
เข้าไปอีก
ยังมีส่วนผสมนะคะของผักอีก สิบสี่ ชนิด
ค่ะ
รวมถึงวิตามินแล้วก็แร่ธาตุอีกเยอะมาก
ครับ
ดีจังเลยอ่ะ
โอ้โฮ
จริง
แน่นไปหมด
แล้วที่สำคัญในชอบตรงไหนรู้ไหมคือด้านในเนี่ยเขาจะเป็นซองแบบนี้นะคะ
เนาะ ค่ะ
ครับ
คือทานง่าย เราชงกับน้ำเปล่าก็ได้
อ๋อ
นมก็ได้ หรืออะไรก็ได้ที่คุณทานน้ำผลไม้ก็ได้นะ
อืม เอางี้ดีกว่า
ค่ะ
ค่ะ
พอพูดขนาดเนี้ยผักผลไม้รวมกันเยอะแยะกว่าหกสิบชนิดรสชาติล่ะ
ค่ะ
อืม
จริงๆต้องบอก
แน่นอนหลายๆคนคงแบบโอ้โฮผักรวมกันเยอะขนาดนี้
ค่ะ
นั่นน่ะสิ
ต้องแบบเหม็นเขียวแน่
โน จะบอกว่ารสชาติอร่อยมาก แล้วอย่างตัวเนสคือขนาดเนสไม่ค่อยกินผักอะเนสยังรู้สึกว่ามันกินง่ายแล้ว
ค่ะ อืม
ๆ
อร่อย
อ่
อืม
นะคะ
า
ซึ่งวันนี้อย่างตัวเนสเองเกิดอะไรขึ้น
ครับ
คือตอนแรกอะเพื่อนมาให้เราลอง เราก็ทานไปวันละหนึ่งซองหนึ่งซองหนึ่งซองเรื่อยๆเสร็จปุ๊บเนี่ยเรามาสังเกตตัวเอง
ค่ะ
คือเชื่อไหมว่าตื่นเต้นมาก
อ่ะ
ด้วยอาการที่เรามีอาการท้องผูกต่างๆเนี่ย คือเราเราสบายขึ้นเยอะมาก คือตอนเช้าตื่นมาแล้วก็ถ่ายปกติ
อืม ไม่สองสามวันถ่ายละ
ครับ
ไม่ใช่
ถ่ายทุกวันแล้ว
อืม
ใช่ แล้วหลังจากนั้นมาสังเกตผิวพรรณก็เริ่มดีขึ้น
โอ้ดีจัง
แล้ว
ผ่องมาก
ผ่องไหมคะ
จริง
ผ่องมาก
ผิวดีขึ้นจริงๆ
ผิวผิวดูดีมาก
ค่ะ
หุ่นก็ดีแล้ว
ครับ
ใช่
สุขภาพคืออันนี้เห็นชัดเลยด้วยความที่พอเนสเป็นภูมิแพ้หนักช่วงนั้น ช่วงนี้ไม่ป่วยเลย
อ๋อ
อืม
ไม่ป่วยจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันสามารถทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็กลายเป็นคนที่ fresh ขึ้นได้
แค่วันละซองเอง
ครับ
ถูกต้อง
เออ
แล้วเวลาดื่มนี่คือดื่มยังไงอะ
ค่ะ
เวลาดื่มเนี่ยอย่างเนสเนี่ยเนสจะดื่มก่อนอาหาร สิบห้า นาที แต่เนสจะบอ
อืม
อ๋อ
กว่ามีอีกหนึ่งคน
อ่ะ
ที่อยู่ข้างๆเนสคนนี้บอกเลยว่าไม่กินผักเหมือนกันแล้ว
อืม
เออ
มีปัญหาหนักเหมือนกัน
ยังไงจ๊ะ
อายังไงบ้างมีปัญหาอะไรบ้าง
อยากจะบอกว่าเมื่อก่อนอยากจะรูปร่างดีหุ่นดีเหมือนนางแบบนะคะ
อืม
ก็เลยเลือกตัดสินใจที่จะลดน้ำหนักโดยการนะคะ
อืม
อดอาหาร
นั่น
โอ้
โอ้มันหนักมากเลยตอนนั้นก็คือทำให้เราดูโทรมมากดูแย่และที่สำคัญเกิดอาการท้องผูก
อา
อ่า
ครับ
เราก็เลยไปที่ตลาดแล้วซื้อผักมาทำเป็นน้ำผัก
ค่ะ อ่า
อืม
มาปั่นกิน แย่หนักกว่าเเดิมค่ะ
ทำไมอ่ะ
กินไม่ได้รสชาติใช่ไหม
คือมันเหม็นเขียวแล้วก็
โอ้ย
เออ
ขมมากก็พยายามปรุงแล้ว
พูดแล้วขนลุก
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็กินไม่ได้
อืม
อืม
มาเจอทางเลือกตัวนี้ค่ะ LAPOVO โอ้โห ตอบโจทย์มากดื่มง่ายอร่อยรสชาติดี
อืม ไหนทำให้ดูได้ไหมคะ
นี่เลยนะคะ
นี่เดี๋ยวให้ชงให้ดูเลย
นี่
ชงง่ายมากด้วยนะคะก็เขย่าแค่แป๊บเดียวก็ละลายแล้วนะคะ
ค่ะ
ใครที่บอกว่าอยากจะทานผักผลไม้
อืม
แต่รู้สึกว่ามันยากเหลือเกิน วันนี้ตัวนี้ตอบโจทย์มาก
อ๋อค่ะ
อืม
ดื่มง่าย
อ่า
ทานง่ายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะทำให้เล็กกลับมาขับถ่ายดีขึ้น
นั่น
ครับ
เป็นปกตินะคะ แล้วก็รูปร่างของเราก็กลับมาดีอีกครั้ง
อืม มัน
เอ
อ๋อ
ด้วย
ทริค
า
นะคะ
นิดนึงอย่างเนสเนสชอบชงกับนมเ
อ่ากับนม
ครับ
นสรู้สึกว่าชงกับนมแล้วด้วยความที่เขามีรสชาติไม่เปรี้ยวเกินไม่หวานเกินมันเหมือน
อ่า
อืม
โยเกิร์ต
ขอดมหน่อยได้ไหมคะ
ที่แบบดู
อ๋อ
clean อ่ะเออ
ใช่ไหมอ๋อขอ
อืม
ให้ดมให้ดูได้เลย
ดมหน่อยขอดมหน่อยเออ
นี่แป๊บ
นะคะ
พี่โอซี่อยู่ใกล้เชียว
เดียวละลายแล้ว
อ๋อแค่นี้ก็คือทานได้เลย
แค่นี้
ใช่ค่ะละลายแล้วง่ายมากจริงๆ
อืม
ง่ายจริงนะ
ไหน ดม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 
อาขออนุญาตขออนุญาตดม
อย่างเล็กเนี่ยมีเคล็ดลับคือก่อนหน้านี้เล็กทานยังไงคะ
ขออนุญาตดมนะ
เล็กทานนะคะก่อน
เออหอม
ค่ะ
หอมไหม
อาหารตอนเย็น
หอมมาก
อ่ะ
ไม่เหม็นเลย
ตอนเย็นก่อนอาหารแค่
ใช่
อืม
นี้อยู่ท้องมากเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องทานข้าวอีกเลยแบบมันอยู่ท้องจริงๆนะมันอิ่มเลยอ่ะ
อ๋อ ของน้องเล็กนี่เขาจะทานก่อนทานอาหารเย็นหรือ
เคล็ดลับ ค่ะ
ใช่ค่ะ
บางทีอาหารเย็นไม่ทานเลย
ใช
อ๋อรูป่ ร่างเขาถึงเลิศอย่างนี้ไง
นี่ไงก็ได้แบบหุ่นดีไงจริงมัน
<laughs>
เออ
คือเราที่สำคัญคือขับถ่ายคล่องค่ะ
อ๋อเพราะฉะนั้น คือนอกจากว่าได้ได้วิตามินแร่ธาตุต่างๆแล้วคือยังสามารถอีกหนึ่งก็คือทำให้เราอิ่มง่ายด้วยเพราะว่ามีมีกากใยเยอะถูก
ค่ะ
มี
ไหมฮะ
ใช่ถูก
ไฟเบอร์มีกากใย
ใช่
ต้อง
ลดน้ำ
เยอะ
วิตามินกากใย
หนักได้ด้วยช่วยช่วยในการลดน้ำหนักทำให้เรา
ค่ะ
อ๋อ
อิ่มท้องมากยิ่งขึ้นกินได้น้อยลงโอ้ดีเนาะ
แบบนี้อยากจะได้กันเลยทีเดียวคุณผู้ชมบอกดีต่อสุขภาพจังเลยค่ะ
อุ้ย ใช่คือเนทจะบอกว่าทำให้ชีวิตเราง่ายแล้วอยากให้คุณผู้ชมเนี่ย
อืม
ครับ
ได้โปรโมชั่นที่นี่เพราะอะไร
อืม
ค่ะ
เป็นครั้งแรกที่เรามาออกในรายการ
อืม
ปกติเนี่ยเราจะขายดีนะคะไม่ว่าจะเป็นห้างดองกี้อิเซตันหรือว่าจะเป็นร้านซูฮุระนะคะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบหลายๆคนที่อาจจะไปซื้อแต่คุณ
ค่ะ
อืม
ผู้ชมห้ามว่าอะไรนะถ้าในนี้จะราคาดีกว่า
เอ้ยดี
อืม
เพราะวันนี้เรามีพิเศษมาก
ค่ะ
ครับ
อย่างตัวของ LAPOVO หนึ่งแพ็คซองใหญ่นี้นะคะจะมีทั้งหมดเนี่ยสามสิบซอง
โอ้ทานได้สามสิบวันเลย
สามสิบวันหนึ่งเดือน
โอ้
อืม
แต่วันนี้เนี่ยเนจะให้คุณแถมไปนะคะสำหรับห้าสิบสายแรกคุณจะได้เป็นนี่เลยขนาดพกพาอีกเจ็ดซอ
ครับ
โ
ง
โอ
ห
ฟรีไป้เลยแล้วก็มีตัวกระบอก shake ฟรีอีกเหมือนกัน
ให้อีก
ครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องบอกว่าตัวแถมตัวนี้สามร้อยห้าสิบบาท
อืม
ตัวกระบอก
อืม
shake หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า
ค่ะ
ครับ
แล้วปกติซองใหญ่อันนี้คือ หนึ่งพันสามร้อย
อืม
ทั้งหมดเนี่ยจะรวมเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท
ค่ะ
ครับ
แต่วันนี้ห้าสิบสายแรกที่คุณกดมานะคะหมายเลขที่เรากำลังจะพูดนะคะดังต่อไปนี้ให้เหลือแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เบอร์นี้เลยค่ะ
อืม
ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง แปด นะคะย้ำหมายเลข ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง แปด หน้าจอเลย
ครับ
ค่ะ
อืม
หรือวิธีการที่เร็วกว่านั้นเนี่ยคุณสามารถสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ add ไลน์ไปได้รีบเลยเพราะว่าห้าสิบสายแรกเนี่ยเน็ตบอกเลยถ้าคุณไปซื้อร้านที่เราพูดกันไป
ค่ะ
ครับ
ไม่ได้ราคานี้เรามีมาให้ในรายการห้าสิบสายที่จะได้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
อ่า
ค่ะ
อืม
ปกติเนี่ยเขาได้ซองใหญ่ซองเดียว
ครับ
ใช่
ก็เกือบ สองพัน แล้วแต่อันเนี้ยได้สามอย่างในราคา
ถูก ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเอง
ถูกจริงๆค่ะ
อ๋อขอเบอร์อีกทีได้ไหมคะเบอร์โทรอีกที
ได้เลยเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง แปด หรือจะเป็น
ค่ะ
ไลน์ของเรานะคะก็คือ LAPOVO Thailand
ค่ะ
ครับ
แล้วก็วิธีการอีกหนึ่งวิธีการถ้าคุณอยากจะสอบถามข้อมูลนะคะไปที่เว็บไซต์ของเรา
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท ลาโปโว ดอท เจ พี ดอท ที เอช
อืม
แล้ววันนี้บอกเลยว่าถ้าหลายๆคนที่ฟังเราสองคนเนี่ยคือมันมันเป็นเรื่องจริงที่อยู่ใกล้ตัวเรามาก
ค่ะ
ครับ
ไม่ ว่าจะเป็นเรื่องระบบขับถ่าย
อืม
อืม
เรื่องของสุขภาพร่างกายที่ไม่แข็งแรงแล้ว
ครับ
วันนี้เนี่ยอยากให้คุณนะคะ ที่ไม่ว่าจะกินผัก ไม่กินผัก กินผักไม่เพียงพอ หรือร่างกายไม่แข็งแรง
อืม
ลองทานกันดูกับ LAPOVO ตัวนี้
ค่ะ
อืม
นะคะ
อ๋อนี่เองค่ะเพราะฉะนั้นต้องบอกคุณผู้ชมนะคะสุขภาพเป็นเรื่องที่จำเป็นเพราะฉะนั้นวันนี้ง่ายที่สุดคือโทรมาที่ไหนนะคะน้องเนส
หมายเลข ศูนย์ สองหก
ค่ะ
หก หก ศูนย์ ศูนย์ สอง แปด ย้ำโปรโมชั่นนะคะ คุณผู้ชมถ้าไปข้างนอกเนี่ยหนึ่งซองใหญ่แบบนี้เกือบ สองพัน แล้ว
ครับ
ใช่
แต่วันนี้คุณได้แพ็คเล็กอีก เจ็ด ซองได้แก้วเช็คอีก
อืม
หนึ่ง แก้ว
อืม
ทั้งหมดนะคะที่คุณได้ไปแบบนี้ด้านหน้าเนี่ยก็คือราคาเต็มเนี่ยบอกเลยว่าแพงกว่านี้เยอะแต่
อืม
ครับ
คุณจ่าย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ห้าสิบ สายแรกเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกดย้ำจนกว่าจะติดหมายเลข ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง แปด LAPOVO ที่วันนี้ทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น แล้วก็เรียกว่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วย
เลิศตรง
ค่ะ
นี่
นี้นะคะอ่ะวันนี้เป็นเรื่องราวสุขภาพล้วนๆเลยนะคะขับถ่ายก็ง่าย
ครับ ใช่
ใช่
หุ่นก็ดีดี
หุ่นก็จะดีด้วย
ผิวดีทั้งคู่
คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าสุขภาพดีเนี่ยไม่มีขายที่ไหนนอกจากคุณต้องดูแลตัวเอง
อืม
ต้องเลือกหาสิ่งดีๆให้กับร่างกายของตัวเราเองนั่นเองนะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นมีของดีๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมโทรเข้าไปสั่งกันเยอะๆด้วยละกันนะครับ
อืม ค่ะอ่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับ
ขอบคุณ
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 ค่ะ
นะคะ
ครับ
ค่ะวันละสามสิบ
ขอบคุณค่ะ
กว่าบาทเท่านั้นนะ
โอ้ยเลิศนะ
คุณผู้ชมบอกเลยว่าถูกมากๆ
ใช่ค่ะ
จริง
รีบโทรไปแค่ ห้าสิบ สายแรกเท่านั้นนะครับ